เนี่ยต้องหัวยังอยู่เลยเนี่ย
ที่ส่วนกลางครับออกบัตรด่วนๆเลยนะครับตอนนี้คนรอเยอะเลยครับ
มันเยอะกว่ารอบเมื่อกี้
ขอบัตรสอยดาวด่วนๆด้วยนะครับ ตอนนี้ดาวกำลังทยอยขึ้นนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์เพิ่งตกนะครับดาวกำลังทยอยขึ้นครับ ใจเย็นๆนะครับทุกท่านครับ
โอ้คิวยาวเลย
ทุกท่านได้รางวัลแน่นอนครับทุกท่านได้รางวัลแน่นอนนะครับ ทุกดวงมีรางวัลครับดาวทุกดวงมีรางวัลมีทั้งดาวลูกไก่มีทั้งดาว เหนือ ดาวหางดาว อะไรเยอะแยะเลยครับ
ปัดผมหน่อยให้ฟองมันออกให้หมด
คนละเรื่องกับเมื่อกี้แน่เลยเมื่อกี้ตอนจบมีไอ้นี่ด้วย
ระวังทรัพย์สินระวังบุตรหลานด้วยนะครับดูแลด้วยนะครับ
ไม่ไปสอยดาวสอยดาว
บัตรนะครับ
สนุกมากเลยเหรอ
โอเค ตั๋วสอยดาวเรามาแล้วนะครับท่านใดจะซื้อนะครับใบละ25 บาทนะครับ4ใบร้อยซื้อครบ200นะครับท่านจะได้บัตรร่วมสนุกกับเราด้วยนอกจากจะได้ลุ้นรางวัลสอยดาวแล้วนะครับท่านยังได้ร่วมสนุกกับเราด้วยจะเล่น VR หรือจะดูหนัง9มิติก็ได้นะครับข้างในแบบรูปรสกลิ่นเสียงมาหมดเลยนะครับท่าน กรี๊ดสนั่นออกมาอาจจะตัวเปียกได้นะครับ ตัวเปียกไม่ใช่โดนน้ำนะครับข้างในร้อนนิดนึงนะครับไม่ใช่ ใช่เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ4ใบร้อยนะครับทางนี้เลยครับ4ใบครับพี่ครับ4ใบซื้อ200ไหมครับได้เล่น VR ด้วยนะพี่ชาย200ไหม ดูภาพยนตร์ด้วยนะครับเป็นการฮันนีมูนกันนะครับ ดูหนังนอกสถานที่นอกโรงหนังนิดนึงนะครับ
ซื้อ4ใบแล้วได้เล่นเกม ดูฟรีได้